ใต้คอมเมนต์เลยมาดิอุ้ย57,000อุ้ยแล้วคูณ2อุ้ยไหลมาดิ57,000ฮะอุ้ยตัวแพงมาจัดคูณอีก4 61,000แล้วไหลฮะจังหวะนี้คูณ5 190,000
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนานและความบันเทิงเท่านั้น โดยเฉพาะคนที่มีภาวะด้านการเงิน ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
กับสวัสดีทุกท่านด้วยฮะวันนี้ก็พบกันอีกแล้วนะฮะวันนี้ก็อยู่กับเกม Lucky Pig นะมากับทุน 50,000 บาทนะฮะวันนี้เราจะมาใส่ทุน 1,600 บาทเท่านั้นนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะเราก็จะจัด bet 1,600 บาทยาวๆเหมือนเดิมฮะ step เดิมเรานะฮะ step ทรงหนาแล้วกันนี่ทรงหนาเฉยโอเคมาคูณ3 720ไหลไปจังหวะนี้มาคูณ4จัดไป 9,600 มาแล้วฮะจังหวะนี้เปิดหัวแบบเนียนๆไปนะเปิดหัว ชิวๆนะฮะหัวแบบชิวๆไปเปิดหัวหน่อยวันนี้ขอเปิดไว้ยังไงแล้วได้ลุ้นอยู่วายเข้าไหมคูณ2มา ขาด scatter อีก2ตัวเกมนี้ไม่แน่ใจไม่ใช่วายนะผมพูดผิดนะไม่แน่ใจว่าเกมนี้ scatter ต้องเข้า4หรือ3นะไม่แน่ใจไม่ได้เล่นนานน่าจะ4น่าจะ4นะ น่าเสียดายฮะจัดไปอีก 5,700 โอ้โห ก็มาแล้วฮะมาแล้วกำไร 10,000 เน้นๆนะก็เห็นกันอยู่ฮะกำไร 10,000 นะ อ้าวเรื่องอยู่นะเปิดหัวแบบดีนะผมว่าเปิดหัวดีอยู่นะฮะเพราะว่า ปังอ่ะปังบุริเย่นะฮะประมาณนั้นนะวันนี้แบบ ทำท่าครึ้มทั้งวันนะแต่ฝนไม่ตกนะผมก็ไม่ได้อัดคลิปเลยนะผมคิดว่าฝนจะตกไงเสียงมันจะรบกวนไงทุกคนนะกลัวแบบว่าคนดูจะดูไม่รู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยไม่ลงนะ scatter น่าใจมาได้ลุ้นอยู่ ยังได้ลุ้น2โอ้โหมาฮะ ระฆังดังป้องชึงยังไงลงไหม ลงไม่ลงลง เฮ้ยลุ้นให้ลงไม่ลงนะสำหรับ scatter นะไม่ลงสักทีนะโหขาดอีกตัวหนึ่งมา2รอบแล้ว 2-3 รอบแล้วดินะ น่าเสียดายน่าเสียดายจัดนะฮะ ไม่เป็นไรลุ้นกันต่อลุ้นกันต่อนะ มาดีแล้วขาดทุนละมา160ไหลไป มาลงอีก ไม่มีตัวด้วยเนาะไม่มีตัวด้วย เคได้อยู่เคด้วยมาดิระฆังระฆังดัง ตั้งแงวอ่ะมาวายมา เพชรลงมาเพชรโอ้โหยังได้อยู่ฮะระฆังคูณ4มา เหรียญคูณ5จัดไป6 4ไหลไปฮะอย่างนี้ ผลไม้อะไรไม่รู้ไม่แน่ใจ 13,000มาดิ 13,000แต่ตัวแพงไม่ลงนะไหวเข้า3ตัวแต่ไม่มีตัวให้คูณนะฮะมา2,480จังหวะนี้โอ้นิ่งเลย แล้วมันนิ่งอย่างนี้ นิ่งอย่างนี้มาหน่อยฮะมาคิววายเข้าอยู่คูณ2ไป1,800เอ้ย1,600มาตัวเอ จะไปคูณ3ราคาโอ้ย ถ้ามีตัว วายเข้านี่ก็ได้นะทุกคนก็ได้นะเมื่อกี้แต่ไม่มีวายเข้าไง มา KQ มามะนาว มะนาวหรือเปล่าไม่แน่ใจ 2080 ฮะได้อยู่นะได้อยู่นะ2010มีเกมไหนก็แนะนำนะมีเกมไหนแนะนำนะเราอย่าลืมนะตอนนี้เรามีกลุ่มนำสล็อตนะใครที่สนใจอยากเข้ากลุ่มมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้บอกมาได้นะ พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์เลยมาดิอุ้ย57,000อุ้ยแล้วคูณ2อุ้ยไหลมาดิ57,000ฮะ อุ้ยตัวแพงมาจัดคูณอีก4 61,000แล้วไหลฮะจังหวะนี้คูณ5อีก190,000ไหลไปฮะคูณ69,000โอ้ยอีก100,000อุ้ยไหลจัดนะทุกคน600,000มาแล้วมาทุน50,000นะกำไร550,000นะตอนนี้ อุ้ยมัวโม้ถ้ากี้มัวโม้แล้วแบบว่าชวนเข้ากลุ่มอยู่นะ เงินรางวัลก้อนโตฮะมาจังหวะนี้ เงินรางวัลเมกามาดิฮุกฮุกนะก็มาดิฮุกฮุก 70,000นะ แต่จัดไป600,000เน้นๆนะประมาณ500,000กว่ามา500,000กว่ามา500,000กว่านะ super mega 546,720 บาทนะทุกคนโอ้โห มาขนาดนี้นะก็ได้ให้เด็กดูฮะสำหรับเกม Lucky Pig วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฝากด้วยฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจะได้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะโอเควันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ